เม็ดขนาดนี้
เอาความมันไม่ออกเลย
เอาอ่ะเอาถ้วยหนึ่งพอ
เอาสองถ้วยก็ได้มันเยอะดอก
พอไหม สองถ้วยก็ได้
แต่เยอะ
อันนี้เม็ดขนาดห้ามิลใช่ไหม
ครับผมเม็ดขนาดห้ามิล
เครื่องติดเปล่าไอ้หมอน
ยังไม่ได้ลองสตาร์ท
อันนี้เราเป็นการสาธิตเครื่องพ่นนะครับ ว่า ปุ๋ยของเรานะฮะสามารถเข้าเครื่องพ่นสะพายหลังได้สบายๆเลยนะฮะ นี่นะครับ เม็ดขนาดห้ามิลนะฮะ พ่นไปได้ไกลมากเลยนะฮะ นี่นะครับเม็ดที่พ่นออกไปนะครับ
ไกลเกือบสิบเมตรเขาบอก
พ่นไปได้ไกลเกือบสิบเมตรเลยนะครับ เนี่ยฮะระยะดูนะฮะ เป็นสิบเมตรนะครับอันนี้เป็นแปลงถั่วของลูกค้านะครับที่เขาย้อยเพชรบุรีครับ